สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาลงลาวพัฒนาชุดพิเศษนะครับ ชุดติดฝนนะครับทำไมถึงว่าชุดติดฝนนะครับช่วง 2-3 วันนะครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับทำอะไรไม่ได้ก็คิดหวยคิดคำนวณตัวเลขมาให้ FC ได้รับชมนะครับ เป็นชุดใหม่นะครับ ในงวดวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 นะครับ ผมก็ลงสรุปไปแล้วล่ะนะครับ ชุดลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายน 2567 สรุปตัวเลขไปแล้วนะครับ แต่ว่าชุดนี้ที่มานำเสนอจะเป็นชุดใหม่นะครับ ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าตัวเลขก็อาจจะเป็นแนวทางเดียวกันก็ได้นะครับ ชุดสรุปก็มีชุด 2 ตัวก็มี 36 37 38 46 47 48 นะครับ ก็มีอยู่ 6 ชุดนะครับ 6 ชุดนะครับ เอา 6 ชุดพอนะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ 536 546 537 547 846 847 538 548 นะครับ ก็ในชุดก็เน้นไว้ที่ 36 37 46 47 นะครับ ในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้ก็เน้นที่ 4 5 นะครับ หลักร้อยนะครับ 4 5 4 5 5 แต่ผมจะลง 5 มากกว่านะครับ หลักร้อยคิดไป 4 5 อันนี้ 3 4 อันนี้ 6 7 นะครับ ก็วันนี้ก็เอาชุดพิเศษมาให้นะครับ ชุดพิเศษมาให้ก็แล้วกันนะครับ ครับก่อนจะไปรับชมชุดพิเศษนะครับ ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้ เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอามีชุดพิเศษมาให้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ จะเพิ่มเติม มันอาจจะเป็นเอาไปดูสถิติกันก่อนนะครับ สถิติกันก่อน ชุดพิเศษนะครับว่าสถิติเป็นอย่างไรนะครับ ยังเดินไม่มากนะครับ ยังเดินไม่มากก็เดินมาที่ 6 งวดติดนะครับ 6 งวดติด เป็นชุด 2 ตัวบนตรงนะครับ 2 ตัวบนตรงนะครับ อันนี้ได้ 8024 นะครับ หลัก 10 หลักหน่วยได้ 13579 ก็ออกที่ 47 นะครับ งวดต่อมาก็ 9135 นะครับ 46802 ได้ออก 10 นะครับ 5791 13579 ได้ 57 นะครับ 3579 57913 ได้ 53 7913 57913 ได้ 19นะครับ8024ล่าสุดนะครับ13579ได้03นะครับก็ มาที่1 2 3 4 5 6งวด งวดที่7นี้จะเป็นอย่างไรจะไปต่อหรือไม่นะครับหลัก10ได้3579หลักหน่วยได้0 2 4 6 8นะครับ พอจับคู่ชุดแล้วนะครับก็จะได้มาเป็นคู่ชุดนี้นะครับ มาคู่ชุดนี้ หลัก10 3 5 7 9นะครับ หลักหน่วยก็เป็น0 2 4 6 8นะครับก็ถ้ามองดูตัวเลขก็เป็นแบบคู่คี่นะครับเป็นแบบคู่คี่เป็นแบบคู่คี่ นะครับมันจะมาต่อหรือไม่นะครับสถิติก็ดีอยู่นะถือว่าดีนะครับ ก็มีไฮไลท์ไปให้ FC ด้วยนะครับทำไมถึงไฮไลท์ก็ไฮไลท์ตัวที่มันไปชนกับสูตรชุดสรุปนะครับตัวที่สรุปไว้ก็ ไปชนที่36 38นะครับไปชนก็ถือว่าเป็นเด่นไปนะครับ56 58นะครับตัวที่มันไปชนก็ถือว่าเป็นตัวเด่นนะครับเพราะว่าสูตรที่ลงไปนั้น ในชุดสรุปเป็นตัวหลักสูตรหลักอยู่แล้วนะครับเป็นสูตรหลักอยู่แล้วนะครับเมื่อมันชน ก็ขับให้มันเด่นขึ้นมาอีกทำให้มันเด่นขึ้นมาอีกที่36 38 56 58นะครับในชุดสรุปผมไม่มี58นะครับมันมี3กับ4นะครับมี3กับ4 4ที่จับไว้มี48กับ47นะครับมัน มีก็คือ74นะครับเป็นตัวกลับนะครับ74นะครับ ก็ มีขีดต่อมาอีกนะครับมี70 72 70 72มายังไงนะครับ ในสูตรหลักสูตรแรกๆคลิปแรกมี0กับ2อยู่นะครับก็เลยเมื่อจับได้ก็เลยขีดว่ามันมาชนกันที่70 72มี90 92ด้วยนะครับก็เลยเป็นชุด เด่นให้เราท่านผู้ชมนะครับอันนี้เน้นนะครับนี่4ชุดเน้นแต่ว่านี่คือเด่นอยู่นะครับนี่ก็เด่น นะครับตัวนี้ลืมไฮไลท์นะครับตัวนี้ลืมไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับ74ไฮไลท์หมดนะครับ เป็นไฮไลท์พิเศษ5ชุด นะครับเด่นมาอีกก็3 4 5 4 7 0 7 2 7 6 7 8 9 0 9 2นะครับ1 2 3 4 5นี่เน้นนะครับ5 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็รวมเป็นกี่ชุดนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แต่ว่ามันเป็นตรงนะครับชุดนี้ให้เป็นตรงนะครับ ให้เป็นตรงเพราะมันออกตรงมา6งวดนะครับออกตรงมา6งวดสถิติ6งวด จะเพียงพอต่อการออกเดินต่อหรือไม่นะครับจะเดินต่อให้ FC ท่านผู้ชมหรือไม่หรือจะมีให้เห็นหรือไม่เย็นนี้นะครับจะมีให้เห็นหรือไม่เย็นนี้ นะครับ เป็น20ชุด ทั้งหมดนะครับ20ชุดตรงทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็นบนนะครับก็เน้นว่าบนตรงนะครับเน้นว่าบนตรง นะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ยังไม่ออกล่างนะครับยังไม่ออกล่าง หรือมีออกล่างไหมไม่มีออกล่างนะครับมีออกล่างมีแต่บนตรงอย่างเดียวนะครับก็คิดว่ามันจะมาเป็นบนตรงเพราะทำให้เป็นบนตรงนะตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำมานะครับในชุดนี้นะครับ จะมีให้เห็นในงวดต่อไปหรือไม่ชุดนี้นะครับก็รอพิสูจน์ตอนเย็นนะครับจะได้ทำต่อไหมสูตรนี้นะครับ เพิ่ง คิดค้นวันฝนตกนะครับเอามาให้วันฝนตกนี่แหละนะครับติดฝนทำอะไรไม่ได้ก็คิดเลขอย่างเดียวนะครับคิดตัวเลข มาให้ FC จะเป็นผลหรือไม่นะครับจะเป็นผลหรือไม่นะครับก็ เคยทำชุด18 20 บนตรง18 บนตรง15 บนตรงอันนี้ก็เหลือ อันนี้เป็น20นะครับเป็น20แต่ว่าตัวที่เน้นก็ตามที่ไฮไลท์ไว้นะครับเน้นที่สุด ไฮไลท์นะครับเน้นรองลงมาก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับตัวที่เหลือก็ เป็นตัวกันตัวอะไรไปนะครับส่วนหลักร้อยนะครับส่วนหลักร้อย ให้ FC ใช้ชุดนี้นะครับใช้ชุดเดิมนี่แหละไปจับเอานะครับ4 5 6 7 8นะครับ4 5 6 7 8นะครับ4 5 6 7 8ไปจับเป็นร้อยนะครับ ถ้าท่านเอาแค่1 2 3 4 5 5 5 25ก็จะได้25ชุด3ตัวนะครับ25ชุด3ตัวตัวละบาทนะครับก็ว่าไปนะครับ อันนั้นก็ คือหลักร้อยให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับหลักร้อย4 5 6 7 8นะครับเป็นชุดเดิมนี่แหละใส่ชุดนี้นะครับใส่ชุดนี้4 5 6 7 8นะครับ4 5 6 7มุมนี้ตัวเล็กๆนะครับ4 5 6 7 8นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ